เสก โลโซขอโทษเลื่อนโชว์คอนเสิร์ตที่มาเลเซียสัญญาว่าจะไปเล่นให้ชมแน่นอน ก่อนหน้านี้จากตารางงานเดินสายโชว์คอนเสิร์ตของเสก โลโซในเดือนสิงหาคม โดยในวันที่ 15-17 สิงหาคม มีกำหนดการเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศมาเลเซีย แต่ล่าสุดในไอจีของเสก โลโซ Official โพสต์คลิปเสกออกมาขอโทษแฟนเพลงที่มาเลเซีย เพราะติดปัญหาบางประการ จึงไม่สามารถไปร้องเพลงโชว์ได้ ในคลิปเสกพูดว่า สวัสดีครับ ผมเสก โลโซครับก่อนอื่นต้องขอโทษ ขออภัยแขกผู้มีเกียรติและแฟนคลับของโลโซทุกๆท่าน วันที่ 15 นี้ ผมไม่สามารถไปแสดงคอนเสิร์ตให้ชมที่มาเลเซีย เพราะติดปัญหาบางประการ แต่สัญญาว่าจะไปเล่นให้ชมแน่นอนในโอกาสต่อไป ขอโทษอีกครั้งนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ พร้อมกับมีข้อความบอกว่า คอนเสิร์ตมาเลเซียเลื่อนนะคะ สำหรับที่อลอนสตาร์ขอเลื่อนเป็นปีหน้า ส่วนที่ร้าน XPT Cafe อลอเซตาเคดามาเลเซีย คอนเฟิร์มเล่นวันที่ 4 กันยายน 2565 และร้านไนท์คลับยะโฮบารู มาเลเซีย คอนเฟิร์มเล่นวันที่ 6 กันยายนนี้แน่นอนครับ FC มาเลเซียห้ามพลาดจองบัตรซื้อตั๋วด่วนเลยนะครับ แล้วพบกัน ขอบคุณมากนะครับ ฝากแชร์ด้วยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ